สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มกาชากันนะครับ อันนี้ ID รองผมนะครับ ID หลักผมสุ่มไปแล้ว ID รองนี้เพิ่งตั้งมาได้แค่3วันก็เลยเพชรน้อยหน่อย งั้นเราก็ไปสุ่มกาชากันเลยครับ เสียงของผมอาจจะแหบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเจ็บคออยู่ช่วงนี้ครับ ต้องขออภัยด้วย และเสียงบางช่วงอาจจะ เบาแล้วก็ดังมากหน่อยนะครับ เพราะไมค์ค่อนข้างกากและบางทีลิ้นผมก็พันด้วยนะครับ ขออภัยจริงนะครับ งั้น เริ่มจาก ตัวนี้ก่อนแล้วกัน เออหน้าพอเหอะ เพชรยิ่งน้อยอยู่ ให้ฟ้า ตั้งแต่10โลแรกเลยเหรอ เพชรมีจำกัดนะอโลนา
小さいからってなめないで。将来性はものすっごいんだから。
งั้นสุ่มต่อไปครับ มี12,000ตัว1ใบ อโลนา อโลนาจะไม่พี่เหรอ ไม่ อโลนาจะให้เกลือแบบนี้ไม่ได้นะ
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたら
งบพี่ไม่จำกัดนะอโลนา
いつでも私に言ってくださいね。
เบิ่มเลยจริงไหมเนี่ย เฮ้ย30โลมีตัวอะไรมาเลยเหรอ
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
เปลี่ยนตู้เลยไม่ไหวไม่ไหวเปลี่ยนตู้ เปลี่ยนตู้ โอ้ย เจ็บ เจ็บเหลือเกิน มือเดียว เพชรยิ่งมีน้อยอยู่ ขอตัวเดียวก็พอ อาโลน่า ทำไมฟ้ามาจังเลย คลิปที่แล้วใช้ดวงหมดแล้วหรือไงเนี่ย อาโลน่า พอเถอะ
美食研究会のあかりです。
เพชรมีจำกัด
これから一緒に美味しいものを食べに行きましょうか。
โอ้โห อาโลน่า พี่ตุ่ม มาเกือบ100โลแล้วนะ
試練が怖い時、
ให้เถิด
苦難に負けそうな時、
พี่ตุ่มถึง100โลได้ไหมเนี่ยเพชรเริ่มไม่พอแล้ว
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
ได้ที160 ขอเถอะ ตัวไหนมาก็ได้ ตัวละครแทบไม่มีอ่ะ
ご主人様と一緒に。
ลุงโฮ มาลุงโฮ โอ้ ทำไมไอดีหลักไม่ออกวะ
ラビット3 現場に到着。
ทำไมไอดีหลักมันไม่ออกวะ
くひひ。海の上なら思いっきり爆弾を使っても問題ないよね。
ทำไมผมออกไอดีรองไว้เนี่ย โอ้ยเออนะให้เกลือ เออไม่เกลือโอเค พี่ส่งไปเหรอ อันนี้ตัวละครใหม่เพราะไอดีนี้แค่มีตัวละครเลยอ่ะ
ゲヘナ学園給食。
อ๋ออีกตัวหนึ่งมา ลุงโฮ โอ้ย พื้นหลังไม่ใช่ละ โทรมาไม่ได้หรอ
こちらにいらしたんですね。山でも海でも
ลุงโฮมา
先生の音はどこにいても聞き逃しません。
ลุงโฮ และลุงโฮเพชรจะไม่มีแล้ว
ごきげんよ
เดี๋ยวต้องเติมอ่ะไม่อยากเติมเลย
う。こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
ลุงโฮ เอาตัวนี้ก็ได้ เออ เอาตัวนี้ก็ได้ ขอ ตัวไหนก็ได้ ขอปิดหน้าตู้
ご主人様と一緒に。
ขอ ทำไม
どれだけ寒い場所だとしても関係ない。
ขอหน้าตู้ ขอหน้าตู้ไม่ได้หรอ
なんたっておい、レッドウィンター連邦学園の
เพชรจะไม่มีแล้ว
偉大な書記長だからな。
โอ้ยอาโรน่า อย่าให้เกลือกันแบบนี้สิ เพชรในเพชร ตอนนี้งบจำกัดนะอาโรน่า
浦和花子です。本の中の物語。奥空彩音です。
ขอเถิด <coughs>
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
ขอเถิด
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
อาโรน่าพี่ทำอะไรผิดหรือเปล่าขอเถิด ทำไมเลขตูดก็ให้ตัวกลมๆมาเลยหรอ เกลือเต็มคาราเบล
小さいからってなめないで。将来性はものすっごいんだから。
เต็มเลย เกลือ เพชรไม่พอแล้ว โอ้ย110อือหือ โอ้ย โอ้ย ได้ไหมเนี่ย อือหือ เปิดไม่อยากเติมอ่ะ งั้น รอบหน้านะครับ ท่านผู้ชมทุกคน เดี๋ยวพี่เก็บเพชรก่อนครับ ขอวันนี้สวัสดีครับ